เฮ้ยจินลิต เฮ้ยจินลิต
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี
ส่วนสายที่สองค่ะ สายที่สองเดี๋ยวเราจะไปพบกับสายของคุณเนสนะคะ คุณเนสมาพร้อมกับเรื่องจิตสุดท้ายค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มีคนมาเล่าให้กับคุณเนสฟังตอนที่ไปขายของที่งานวัดค่ะ แต่ก็เจอเรื่องบางอย่างเข้า จนทำให้เจอเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ย้อนกลับไป ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้เราก็ต่อกับสายของคุณเนสได้แล้วนะคะ ไปทักทายคุณเนสกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจน
สวัสดีค่ะคุณเนส
จ้ะ
อันนี้โทรจากที่ไหนคะเนี่ย
อ่าโทรจากใกล้ๆกรุงเทพค่ะจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
อ๋อ สมุทรสงครามไม่ไกลกันมาก
จ้ะ
ที่นั่นฝนตกไหมคะ
จ้ะ ไม่ตกแล้วค่ะตอนนี้อากาศเริ่มเย็นๆแล้วค่ะ
อ่าดีเลย อากาศเย็น ฟังเรื่องผีไปด้วย หลับแน่นอนค่ะแบบนี้
แน่นอนค่ะ <laughs> หลับแน่นอน
<laughs> แต่คุณเนสห้ามหลับนะ
ไม่หลับค่ะไม่หลับค่ะเรื่องตื่นเต้นค่ะ
โอเค อุ๊ย ได้เลย จั่วมาขนาดนี้ว่าเรื่องตื่นเต้น
<laughs> ค่ะ
น่าสนใจค่ะ
ค่ะ
ที่วัดเนี่ย หลายๆคนบอกว่าเป็นวัดแต่ผีกับเยอะ
ก็มันมันเป็นเรื่องที่เรื่องเรื่องแบบนี้มันก็พิสูจน์ไม่ได้เนาะจนกว่าจะเจอกับตัวเองอะค่ะ
ค่ะ อ่า ได้เลย
เนาะแต่เรื่องนี้ต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าเนทไม่ได้เจอกับตัวเองเป็นเป็นเรื่องที่เขาถ่ายทอดมา
ถ้าอย่างนั้นเชิญเลยค่ะ ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะได้เลย
จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณเนสเลยค่ะ
ได้ค่ะก่อนอื่นนะคะสวัสดีน้องเจนนะคะทีมงาน The Ghost Radio แล้วก็ผู้ฟังออนไลน์ค่ะแล้วก็ออฟไลน์ทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการเล่าครั้งแรกค่ะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เรื่องเนี้ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณยี่สิบห้าปีมาแล้วค่ะก็ยุคนั้นน่าจะประมาณยุคเก้าสิบค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเนี้ยเกิดที่วัดวัดหนึ่งนะคะอยู่ในแถบปริมณฑลค่ะ
ค่ะ
ตัวละครที่เนจะขอที่รับเรื่องมาแล้วก็ขอกล่าวถึงเนี่ยก็จะขอใช้เป็นนามสมมุติแทนแล้วกันนะคะก็
ค่ะ
อ่าขอใช้ชื่อว่าเจ๊เต่าแล้วกันค่ะ
ค่ะ เจ๊เต่า
เอ่อเจ๊เต่าเนี่ยเนทขอบรรยายนึงก็ว่าเอ่อแกอ่ะเป็นแม่ค้าขายของตามงานวัดนะคะ
อืม
ก็เอ่อใช้ชีวิตในการขายสินค้าตามงานวัดเนี่ยก็งานวัดหนึ่งอาจจะมีสามวันห้าวันแล้วแต่ก็คือไปนอนค้างอยู่ที่นั่นเลยแล้วก็เอ่อวนลูปแบบเนี้ยไปอะค่ะอยู่เรื่อยๆก็ไปตั้งร้านร้านของเจ๊เต่าเนี่ยก็ความกว้างก็จะประมาณสองล็อกค่ะก็ไม่ได้เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ
สินค้าที่แกขายก็จะเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ อ่า หนึ่งในนั้นก็จะมีเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กอะค่ะ
ค่ะ
ที่ อ่า มีทั้งใช้ใส่ถ่านเสียบปลั๊กอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการขายของแกอะค่ะ แกก็จะมีทดลองบ้าง หรือบางทีก็จะขายใส่ถุงแล้วก็ให้ลูกค้าไปเลย
ค่ะ
ก็ อ่า แกก็จะขายสไตล์เนี้ยของแกมาเรื่อยๆนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยแกมีโอกาสได้มาขาย ก็คือมาตั้งร้านก่อนวันงานที่จะมีงานจริงของวัดวัดหนึ่งอะค่ะ วัดวัดเนี้ย
ค่ะ อืม
แกก็มาลงร้านค่ะ ก็คือแกก็มากับคุณป้าแกนะคะ มากันสองคน มาลงร้านโดยวันนั้นเนี่ยแกมาถึงปุ๊บ แกก็จัดร้านไปเรียงร้านไป ลูกค้าที่เป็น อ่า อ่า ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นๆนะคะ ที่เขาเห็นว่า อ๋อ มีร้านค้าเข้ามาตั้งแล้วนี่ อะไรเงี้ย
ค่ะ
บาง บางคนที่เขาเคยซื้อของอะ เขาก็จะแวะเวียนเข้ามาพูดคุยทักทายด้วย ก็ อ่า บางคนถูกใจก็จะมาซื้อสินค้ากลับไปใช้ที่บ้านอะไรเงี้ย ก็ แกก็ขายไปด้วย เรียงไปด้วย แบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
จนเวลาล่วงเลยไป อ่า ประมาณสองทุ่มนะคะ ของวันนั้น แกก็ตัดสินใจว่า เออ มันไม่ได้มีใครมาซื้อแล้ว แล้วก็เราเพลียจากการตั้งร้านจัดของอย่างเงี้ยมาทั้งวันแล้ว
อืม
อ่า แกก็เลยเลือกที่จะปิดร้านแล้วค่ะ โดยการปิดร้านของแกนะคะ แกก็จะใช้เป็น อ่า ผ้าใบพลาสติกอะค่ะ
ค่ะ
สองผืนใหญ่ๆเลยเนี่ย ก็คือผูกกับตามเสา เสามุมร้าน ก็คือสองผืนนึงเนี่ย ผืนนึงก็จะผูกจากมุมร้านร้านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ไปอีกมุมร้านหนึ่งไปชนหลังร้าน
อืม
แล้วก็ผูกจากอีกหลังร้านหนึ่งไปชนหน้าร้าน
ค่ะ
อ่า การปิดร้านของแก แกก็จะใช้เป็นผ้าสองผืนเนี่ยม้วนเข้าด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นคลิปสีดำๆอะค่ะ หนีบจำนวนสี่ อ่า ประมาณสี่ตัว สี่หรือห้าตัวประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่ ที่ตัว เอ่อ ตัวผ้าเอง ไม่ให้มันแยกออกจากกัน อ่ะ แกก็ เอ่อ ทำการเหน็บหน้าร้านเพื่อไม่ให้ลมเข้าหรือว่าบังสายตาคนนะคะ ให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของแกที่อยู่ในร้านให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
อ่า หลังจากที่แกจัดร้านเรียบร้อย แล้วก็ทำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย แกก็ไปทำกิจวัตรประจำวันของแก ก็คือไปอาบน้ำทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวที่จะเข้านอน ช่วงเวลาที่แกเข้านอนนะคะ เอ่อ จะอยู่ที่ประมาณ อ่า ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ย แกก็เคลิ้มๆแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้หลับดี จนแกเริ่มไปหลับสนิทตอนช่วงประมาณตีสอง
อืม
ตีสองถึงตีสามอะ
ค่ะ
แกก็เงี่ยหูฟังค่ะ ว่า แกได้ยินเสียงเหมือนคนน่ะมาแกะผ้าใบร้าน
อืม
เอ่อ มันเป็นเสียงแกรกแกรก ซึ่งแกก็สะกิดคุณป้านะคะ เพราะว่าแกนอนอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
สะกิดคุณป้าว่า อืม ป้าได้ยินไหม อันเนี้ยเสียงอะไร
อืม
อ่า คุณป้าก็ แกก็ว่าด้วยความเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็บอกว่า โอ้ย ไม่ต้องไปสนใจหรอก มันก็เสียงหมา เสียงลมพัด ไม่มีอะไรหรอก แกก็ เออ แกอาจจะคิดมากไปก็ได้ ก็โอเค เราเหนื่อยแล้ว พักก่อน ก็นอนต่อจากนั้นนะคะ ไปอีกประมาณ สิบห้า นาที แกบอกว่านอนได้แกประมาณอึดใจเดียวเอง มันก็จะมีเสียงแกรกที่หนึ่งมาอีกค่ะ ตามมาด้วยเสียงแกรกที่สอง
อืม
จนแกรกที่สามนี่แหละค่ะน้องเจน
ค่ะ
เสียงไอ้ตัวคลิปสีดำอะค่ะ ที่เราหนีบไว้เนี่ย มันกระเด็นออกมาดังปัก
โอ้ย
อ่า มันหล่นมาที่พื้นค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่มันหล่นมาที่พื้นเนี่ย แก แกมั่นใจแล้วค่ะ ตอนเนี้ยแกไม่หลับแล้ว แกลุกขึ้นมา แล้วก็ยังไงต้องลงไปดูแล้ว เราต้องไปดูให้แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่เราได้ยินเนี่ย มันเป็นคน มันเป็นลม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ยังไงเราจะต้องไป เอ่อ เอาคลิปตัวที่มันหล่นนะคะ ไปเหน็บไว้ที่ผ้า แต่ เอ่อ จากจุดที่เสียงที่แกได้ยินเนี่ย แกคิดว่าน่าจะเป็นตรงหน้าร้าน แกก็เลยลุกขึ้นมา แล้วก็คว้าเอาไฟฉายอะค่ะ อ่า อันเล็กๆที่พกของแกเนี่ยส่องไป
ค่ะ อ๋อ
ในระหว่างที่แกเดินลงจากที่นอนนะคะ แกก็ส่องไฟไปตามทาง ส่องไปเรื่อยๆ ส่องไปเรื่อยๆ แกก็เห็นแล้วว่าคลิปเนี่ยมันกระเด็นออกมา
ค่ะ
แกก็เดินไปหยิบคลิป ในระหว่างที่เดินไปเดินไป แกก็ไปหยุดที่หน้าร้านก่อนที่จะไปเอาคลิปไปหนีบอะ แกเห็นเป็นเงาดำๆ
อืม
อยู่หน้าร้าน แต่ต้องบอกว่าเงาเนี้ยมันอยู่นอกผ้า มันอยู่นอกผ้าใบนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นคือมันส่องมาจากหลอดไฟฟ้าเสาไฟฟ้าในวัดเนี่ย แล้วมันสาดลงมาเนี่ย มันเห็นเป็นเงาร่าง ซึ่งเจ๊เต่าเองอะ แกจินตนาการได้เลยว่าจากที่แกเห็นเงาเนี่ย มันคือเงาของผู้ชายแน่นอน
ค่ะ
ผู้ชายมีอายุแน่นอน แกก็เลยรู้สึกว่านี่มีคนอยู่ที่หน้าร้าน หน้าร้านเรานะ แต่เขาไม่ยืนทำอะไร ใจเขาก็ ก็คิดนะคะ แต่ว่าได้แต่ยืนเงียบๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเจตนาว่าคนที่อยู่ข้างนอกเขาจะ เขาจะอะไร
อืมอืม
เขาก็ได้แต่ยืนฟัง
ค่ะ
ในระหว่างที่ยืนฟังอะค่ะ เขาได้ยินเสียงจากคนข้างนอกเนี่ย กระซิบมาที่ผ้าใบอะ น้องเจนว่า เอาวิทยุมาเปลี่ยน
ฮะ
ค่ะ ซึ่งตัวเขาเองอะ อะ โอเค เสียงที่ฉันได้ยินเนี่ย น่าจะเป็นคนแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าพูดมาเสียขนาดเนี้ย แต่เนี่ยมันประมาณตีสองแล้วอะ ตีสองตีสามแล้วอะ
เออ
ทำไมถึงจะต้องมาเปลี่ยนวิทยุตอนเนี้ย แกก็เลยตะโกน
ค่ะ
ตะโกนกลับไปเลยค่ะว่า มาเปลี่ยนตอนเนี้ยไม่ได้ค่ะ มันลองไม่ได้ มันหาของไม่เจอ มันไม่มีไฟ
อืม
พรุ่งนี้ค่อยมาเปลี่ยน
ค่ะ
อ่า หลังจากสิ้นเสียงเจ๊เต่าอะค่ะ เงาเนี้ยก็หยุดนิ่ง นิ่งไปเลยนะคะ เหมือนยืนนิ่ง ๆแกก็มั่นใจว่า
ค่ะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเงาเนี้ย หรือคนคนเนี้ยน่าจะ น่าจะไปแหละ เพราะว่าได้ยินแล้วว่ายังไงก็เรายืนยันว่าเราจะไม่เปลี่ยนให้อะ
อืม
แต่ด้วยความที่แกอะก็อยากจะรู้ว่า มันเป็นคนหรือเปล่า หรือ หรือใบหน้ายังไง หรือลักษณะยังไงอะ ไอ้ก่อนที่จะเอาคลิปไปหนีบอะ แกก็เลยขอเอามืออะแง้มผ้าออกไปดูสักหน่อย
ค่ะ
แต่ช่วงที่จะแง้มออกอะค่ะ จังหวะที่แหวกออกอะ มันมีเป็นหน้าดำ ๆ เลยค่ะ
อุ้ย
หน้าของคนดำ ๆ โผล่แทรกมาปะทะกับหน้าเจ๊เต่าเลย
โอ้ยน่ากลัว
อา ณ จุดนั้นคือสิ่งที่แกจำได้คือดวงตาเบิกโพลงอะค่ะ ที่ในตาเนี่ยมีแต่เส้นเลือดอะ แล้วแกตกใจมากจนแบบแกทิ้งไฟฉาย ทิ้งคลิป แล้วก็ทิ้ง อ่า ไอ้จุดที่มันเป็นรอยแยกของผ้าใบร้านแก แกทิ้งหมดเลย แล้วแกก็วิ่งขึ้นไปคลุมโปงในรถเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อ
จุดนั้นเนี่ยที่แกเล่าให้ฟังคือแกนึกถึงบทสวดอะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นได้เนี่ยแกสวดอย่างเดียวเลย แก แกมั่นใจว่าสิ่งที่แกเจออะ ไม่น่าจะใช่คนแน่นอน คือใจเนี่ยภาวนาไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็พยายามข่มตาให้หลับจนเรื่องมันก็ผ่านไปถึงตอนเช้า หลัง อ่า หลังจากที่แกตื่นมาค่ะ แกก็เลือกที่จะมาเดินดูว่าไอ้สิ่งที่เราเจอเมื่อคืนเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องจริงหรือเรามโนไปเอง หรือเราเหนื่อยมากจนฝันหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
สิ่งที่แกเจอก็คือผ้าใบถูกเปิดออกค่ะ
เปิดจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คลิปก็กระเด็นอยู่ ก็คือหลุดจากมือไฟฉายตัวที่แกถือมาด้วยอ่ะ ก็มันเป็นไฟ ไฟ ไฟฉายที่ใส่ถ่านนะคะ คือไฟมันก็ดับไปเลย
ค่ะ
คือถ่านมันหมดไปเลย
อ๋อ
ซึ่งแกก็มั่นใจว่าเรื่องที่แกเกิดขึ้นเนี่ย แกไม่ได้มโนแน่นอน
ค่ะ
แกไม่ได้ฝันแน่นอน
อืม
แกก็แต่ใจนึงก็คิดว่า แต่เสียงที่เราได้ยินอ่ะ มันเป็นเสียงของคนนะ ที่ ที่มาพูดเนี่ย ฉะนั้นก็แกก็ ก็ห้าสิบห้าสิบ หรือในใจก็เอนไปทางที่ว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นไม่ใช่มนุษย์มากกว่า
ค่ะ
แต่ก็ยังรอว่าอ่ะ เผื่ออาจจะเป็นคนก็ได้ คิดในแง่ดีอาจจะเป็นคนวันนี้เขาอาจจะเอาวิทยุมาเปลี่ยน
อืม
ก็วันนั้นก็ดำเนินผ่านไปค่ะ แม่ค้าก็เริ่มมากขึ้น เริ่มมี อ่า ร้านมาลง วันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอีก เอ่อ กิจกรรมหนึ่งก็คือทางวัดมีงาน ซึ่งงานที่มีในช่วงบ่ายของงานวัดก็คือมันเป็นงานขาวดำค่ะน้องเจน
ค่ะ
อ่า วันนั้นก็มี มีงานศพเข้ามาที่วัด
อ๋อ ค่ะ
แต่ด้วยงานศพอะค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเราถ้าในกรณีของเจ๊เต่าเองเนี้ยเขาเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
การมีงานบวชงานขาวดำที่วัด อะไรแบบเนี้ย คือเขาจะรู้สึกว่ามันจะมีกลุ่มคนที่จะต้องมาร่วมงาน ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าให้เขาเหมือนกัน
อืม
ก็จะแวะเวียนมาซื้อสินค้าหรืออะไรเงี้ย เขาก็ดีใจว่า อ่า โอเค มีงานฉันจะได้ไม่เหงา อย่างน้อยก็มีงานมาช่วย แต่ว่างานขาวดำมันก็จะเสร็จไวอะค่ะ ก็คือสวดประมาณหนึ่งทุ่ม ทุ่มกว่าๆ ก็มันก็ไม่มีคนแล้ว แกก็จะเปิดร้านอยู่ได้ประมาณแค่ สองทุ่ม โดยประมาณแกก็ปิดแล้ว
ค่ะ
ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือปิดร้านเสร็จ แต่ปิดร้านเสร็จวันเนี้ย แกจะต้องไปอาบน้ำ ซึ่ง ทางที่จะไปอาบน้ำเนี่ยค่ะ แกจะต้องผ่านศาลาที่สวดศพ
ค่ะ
แกก็เดินไปแล้วก็ อืม ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ จนเหลือบไปเห็นรูปหน้างานศพ ซึ่งแกคิดว่า อืม ผู้ชายคนนี้คลับคล้ายคลับคลา
อืม
ด้วยความที่แกใส่ใจอะเนาะ ก็อยากจะรู้ว่า เป็นอะไรตายล่ะเนาะ ก็ขอเข้าไปถามคนในงาน
ค่ะ
แกก็ถามคนในงาน ซึ่งคนในงานที่คุยกับแกค่ะ ก็คือเป็นภรรยาของคุณลุงที่เสียชีวิต ก็ เอ่อ เล่าให้เจ๊เต่าอะนะคะ ฟังว่า เอ่อ สามีเขาเนี่ยเสียชีวิตเนื่องจาก เขาอะประสบอุบัติเหตุโดนรถสิบล้อทับที่หน้าวัดนี่เอง
โอ้ย
ค่ะ แกก็ เอ่อ ก็แล้วทำไมถึงโดน โดนยังไง โดนอะไรเงี้ย ก็คือคุยกัน ก็สืบสาวราวเรื่องได้ว่า แฟนแกเนี่ยค่ะ คุณลุงเนี่ย ก็คือขับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
มาเที่ยวงานวัดก็มาเห็น ว่ามีร้านค้ามาตั้งแล้ว แกก็เลยมาซื้อวิทยุ
อืม
อ่า พอมาซื้อวิทยุแล้วค่ะ วันนั้นน่ะก็ไม่ได้ลองไป ก็กลับไปถึงบ้าน แกก็ไปเสียบลอง ช่วงเวลาที่แก ไปกลับไปลองถึงบ้านเนี่ย จะประมาณสักสองทุ่มกว่าๆสามทุ่ม ซึ่ง แกก็ไปรู้แล้วว่า อ้าว วิทยุฉันเสียนี่ใช้ไม่ได้
อืม
แกก็เลยบอกกับทางคุณป้าที่เป็นภรรยาแกว่าเดี๋ยวจะกลับไปเปลี่ยนวิทยุที่วัดนะ แม่ค้าร้านตรงริมน้ำนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนหน่อย แกก็บอก แฟนแกก็เลยบอกว่าไม่ไปด้วยนะ ก็ไปคนเดียวเลยแล้วกัน
อา
คุณลุงแกก็เลยขับมอเตอร์ไซค์อะค่ะ มา แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุที่หน้าวัด ก็คือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แต่ เจ๊เต่าเนี่ยแกรู้อยู่ในใจแล้วแหละว่า แกลำดับไทม์ไลน์ในการเจอเรื่องอะค่ะ ว่า คุณลุงอะเสียชีวิตช่วงประมาณสามทุ่มที่ผ่านมาของคืนวันนั้นแต่ช่วงที่แกเจออะที่เป็นงำเงาดำๆเป็นลักษณะที่เหมือนมีหน้าพุ่งเข้ามาให้แกแบบขนลุกขนพองเลยอะมันเป็นช่วงระยะเวลาประมาณตีสองตีสามซึ่ง
ค่ะ อืม
คุณลุงน่าจะเสียชีวิตแล้วแล้วก็เหมือนเป็นจิตสุดท้ายอะค่ะของคุณลุงที่แกยังฝังใจว่าแกจะเอาวิทยุเครื่องเนี้ยมาเปลี่ยน
อืม
แต่ว่าคือแกก็ประสบอุบัติเหตุก่อนนะคะก่อนที่จะมาถึงร้านและจะมาได้เปลี่ยนสินค้าแต่เหมือนใจแกก็ยังพะวงอยู่มันก็เลยอาจจะเป็นช่วงที่เจ๊เต่าแกเหนื่อยแล้วเพลียแกก็อาจจะได้สัมผัสกับอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อวันรุ่งขึ้นที่เจ๊เต่าแกทราบเรื่องว่าน่าจะใช่ว่าเป็นคุณลุงที่จะเอาของมาเปลี่ยนแกก็ได้ไปทำบุญเอ่อให้เหมือนให้ตัวแกเองด้วยที่ต้องมาเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุทิศให้คุณลุงแกไปด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ก็หลังจากวันนั้นมาก็เข้าสู่งานวัดค่ะมันก็มีมหรสพรื่นเริงอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องความน่ากลัวหรือความอะไรอย่างเงี้ยแกก็ไม่เจออีกเลย
อืม
ค่ะก็เรื่องราวที่แกถ่ายทอดมาก็จะประมาณนี้อะค่ะน้องเจน
ค่ะอันนี้คือเจ๊เต่าแกไปทำบุญให้แต่ว่าก็ไม่ได้เอาวิทยุเครื่องใหม่ไปให้ถูกไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้ให้เพราะว่าเรามาทราบเรื่องหลังจากคือแกทราบเรื่องหลังจากที่เอ่อแกเสียชีวิตไปแล้วแกก็มันก็ไม่ได้มีเครื่องที่จะมาเปลี่ยนหรืออะไรแล้วแล้วตัวคุณป้าเองเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรเขาก็เออไม่ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้พูดถึงกันเลยเรื่องวิทยุอะค่ะ
อ๋อ อืม อืม ค่ะแต่คิดว่าคุณลุงเขาก็น่าจะปล่อยวางแล้วด้วยล่ะค่ะเพราะว่าก็มีการทำบุญให้แล้วแล้วทุกคนก็โอเคทราบแล้วว่าคุณลุงแกเสียชีวิตไปเจ๊เต่าแกก็คงไม่ได้คิดว่าจะโกงหรือว่าจะอะไรอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามันมีเปลี่ยนก็คงจะเปลี่ยนให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็ด้วยความที่มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆอะนะคะแล้วก็งานวัดมันมีหลายวันซึ่งบางทีการการซื้อไปแล้วเนี่ยถ้ามันใช้ไม่ได้จริงๆแกก็ยินดีที่จะมาเปลี่ยนให้เพราะว่าเอ่อแกขายมาทุกปีเป็นงานประจำปีอะค่ะแกก็จะเจอลูกค้าบางทีก็ซื้อข้ามปีปีที่แล้วใช้ไม่ได้เอามาเปลี่ยนปีนี้ก็ก็มีแกก็เล่าให้ฟังค่ะว่าก็มีเหมือนกันแต่แกไม่ได้ติดใจเรื่องการเปลี่ยนแต่ว่าอาจจะเป็นดวงจิตของคุณลุงที่แกยังยังผูกพันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนที่แกจะเสียชีวิตอะค่ะ
อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะนั่นก็คือเรื่องจิตสุดท้ายจากคุณเนสนะคะทุกท่านแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่คุณเนสไปเจอนะคะเดี๋ยวเจนสรุปให้ฟังจะเป็นเรื่องของเอ่อพี่คนนึงอ่ะเจ๊เต่าเจ๊เต่าเป็นแม่ค้าค่ะแล้วก็บังเอิญว่า
ค่ะ
อยู่ๆคืนนึงเจอเป็นเงาอะค่ะเงามาหยุดอยู่ตรงหน้าร้านที่เขาปิดเอาไว้แล้วเรียบร้อยแต่เงาเนี่ยอยู่ข้างนอกนะคะทุกท่านแต่แสงไฟมันก็ส่องมาก็เห็นว่ามีคนยืนอยู่ไปไปมามาด้วยความใส่ใจของเจ๊เต่าค่ะก็อยากรู้ว่าใครอยู่ข้างนอกใครเอาวิทยุมาเปลี่ยนเพราะว่ามันมีเสียงมานะคะว่าเขาเอ่อเอาวิทยุมาเปลี่ยนเสียงของผู้ชายเนี่ยแหละค่ะสุดท้ายเจ๊เต่าก็ไปแง้มดูแต่จังหวะที่แง้มเนี่ยมันดันมีหน้าหน้าหนึ่ง พุ่งเข้ามาเป็นหน้าสีดำๆเนี่ยแหละค่ะเท่านั้นล่ะเจ๊เต่าก็วิ่งเลยจนทราบว่าวันถัดไปเนี่ยที่วัดนอกจากงานวัดก็มีงานขาวดำงานศพ แล้วก็เลยทราบค่ะว่างานศพนี้เป็นงานศพของเอ่อคุณลุงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งที่เขาประสบอุบัติเหตุ ทางทางรถยนต์เอ่อมอเตอร์ไซค์เนาะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็โดนชนค่ะซึ่งสาเหตุที่เขาโดนชนเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาซื้อวิทยุเครื่องหนึ่งไปแล้วปรากฏว่ามันใช้การไม่ได้
ค่ะ
เขาก็เลยจะเอามาเปลี่ยนพอเอามาเปลี่ยนเนี่ยก็เลยประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตตัวคุณเนสก็เลยตั้งชื่อมานะคะว่าเป็นเรื่องของจิตสุดท้ายซึ่งคำว่าจิตสุดท้ายเนี่ยค่ะทุกท่านมันจะคล้ายๆกับหลายเรื่องที่ผ่านมาเลยเวลาที่เราก่อนที่เราจะเสียชีวิตเนี่ยถ้าเรานึกถึงสิ่งดีๆเขาว่ากันว่าเราก็จะได้ไปเจอสิ่งดีๆอาจจะไปเกิดข้ามภพภูมิอะไรไปแต่ถ้าเรายังนึกยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างเราจะยังไม่ข้ามภพภูมิไปค่ะเราจะยังติดอยู่ตรงนั้นยังวนเวียนอยู่ตรงนั้นเป็นแบบนี้ค่ะดังนั้นก็เลยคิดว่าจิตสุดท้ายของคุณลุงเนี่ยแกเสียแบบเจนว่าน่าจะไม่รู้ตัวหรือเปล่าคะคุณเนสอาจจะโดนชนแล้วแบบไปเลยอ่ะ
น่าจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเท่าที่
อืม
ที่คุณ เอ่อ ภรรยาเขาเล่าให้ฟังอะ
ค่ะ
แกโดนรถสิบล้อทับ
อืม
ค่ะ
อาจจะแบบไม่รู้ตัวจริงๆมันฟึบเดียวมันภาพมันตัดไปเลยพอไม่รู้ตัวปุ๊บก็เลยยังยังคงที่จะเดินทางไปหาตัวร้านของเจ๊เต่าเนี่ยเพื่อที่จะเอาสินค้าไปเปลี่ยนแต่หลังจากนั้นเจนว่ามันก็คงจะเป็นช่วงที่คุณลุงเขาเริ่มรู้ละดวงวิญญาณของลุงเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นหรือว่ารับรู้อะไรบางอย่างว่าจริงๆแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็สามารถที่จะเลิกปล่อยวางกับ
ค่ะ
ตัววิทยุที่มันเสียได้ อ่า ก็ประมาณนี้เนาะเรื่องจิตสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
โอ้ยน่ากลัวอยู่นะตอนตอนที่แบบว่าใส่ใจเปิดผ้าใบ แล้วมีหน้าพุ่งเข้ามา เป็นเจเจอาจจะวิ่งไม่ทันนะคุณเนเจน่าจะสลบอยู่ตรงนั้นเลยล่ะค่ะ
ก็ถ้าเกิดกับตัวเน็ตก็ ก็ ก็มีช็อกเหมือนกันน่ะค่ะ
อ๋อน่ากลัวเพราะว่าหน้าดำๆเจนว่าไอ้ดำไอ้สีดำๆเนี่ยไม่แน่อาจจะเป็นเลือดที่แบบ ไหลมาบนใบหน้าของคุณลุงก็เป็นไปได้
ก็เป็นได้ค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่แกประสบได้ตอนนั้น คือมัน มันพุ่งเข้ามาแบบประจันหน้าแบบเหมือนประสานงากันเลยว่า หน้าแกกับหน้าของคนที่แก โผล่เข้ามาด้วยเนี่ย
โอ้ย
คือแกถึงกับแกถึงกับ ทิ้งทุกอย่างเลยอะค่ะคือละเลยไม่สนใจแล้วมันมันมันติดตาแกแล้วแกก็รีบวิ่งขึ้นขึ้นไปหาที่นอนเลยคือสรุปไม่ได้เลยว่าตอนนั้นจะคนไม่คนคือไม่เอาอะไรแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืมมันตกใจอ่ะแต่เป็นเจนเจนก็คิดว่าไม่ใช่คนแล้วล่ะค่ะคุณเนสขนาดนั้นอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห
แต่ก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะคือแกได้ยินเสียงเป็นเสียงคนบอกว่าจะเอาวิทยุมาเปลี่ยน
ค่ะ อืม
แกก็เลยยังยังแคลงใจเพราะว่าเรื่องแบบนี้ก็ถ้าถ้าเกี่ยวกับวัดกับวาค่ะมันก็เกิดขึ้นได้เพราะมันเป็นที่ที่แบบเหมือนเหมือนโอเพนสำหรับ
ค่ะ
ดวงจิตหรือวิญญาณอย่างเงี้ยนะคะโดยโดยความโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่านะคะ
อืม ใช่เลยค่ะมีทุกอย่างค่ะสิ่งดีๆอยู่ในวัดสิ่งเลวร้ายบางอย่างคนก็เอาไปทิ้งในวัดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วัดรับจบค่ะ
ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นทั้งหมดก็คือเรื่องจิตสุดท้ายจากคุณเนสนะคะ
ก็ ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวไปนอนเลยไหมคะคุณเนส
เดี๋ยวรอฟังครูตีก่อนค่ะ
อ่าได้เลยค่ะสายถัดไปพอดีถ้าอย่างนั้นสำหรับคืนนี้ก็ขอบคุณคุณเนสมากๆเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย จิตลิศ เฮ้ยจิตลิศ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี